พลเรือเอกหรืออดีตพลเรือเอกนะสร้างความเสียหายให้ Gather อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านนนช็อปเปิดให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมวันพีชดักบอลรีเจนแบ็คโคเวอร์บิดเว็บโซเข้าไปใช้บริการกันได้กับที่เฟซแอดนนลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้บอกเลยไว้ใจได้แน่นอน มีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับผมบอกขอคลิปโรเจอร์เขียวหน่อยพี่นะคือต้องบอกเลยนะครับผมโรเจอร์เขียวเนี่ยจริงๆผมทำค่อนข้างจะบ่อยนะครับผมนะก็คือหนึ่งเดือนเนี่ยอาจจะมีคลิปสองคลิปแน่นอนนะครับผมดังนั้นก็เอ๊ยยังไม่กลับมาทำดีกว่าแต่ผมลืมไปนะว่ายังไม่ได้ทำโรเจอร์เขียวกับแท็กที่ผมอยากจะรีวิวนั่นคือแท็กพลเรือเอกนั่นเองนะฮะพลเรือเอกนะครับผมเป็นแท็กที่บอกเลยว่าทำให้เกมเสียสมดุลในความรู้สึกผมนะครับไม่ควรจะมีเลยแต่ใครยังไม่รู้ว่าแพ็กนี้ทำอะไรได้นะครับผมรอดูคลิปนี้ได้เลยนะและแน่นอนครับผมมองหาดีดอกเพชรราคาหลักสิบบาทนะครับผมไปใช้บริการซอมบี้ไลท์ได้เลยหมดปัญหาเรื่องการดอกเพชรไปได้ทันทีนะครับเปิด อี เอ็กซ์ ได้ทุกตัวแน่นอนนะครับเพียงแค่คุณเริ่มต้น ไอ ดี กับซอมบี้ลัดนะครับผมขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทแค่นั้นเองนะครับได้ถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียวนะครับไม่อะไรมากนะก็คือเหรียญที่ผมใช้เซตนี้นะครับผมจะเป็นย่น cooldown skill หนึ่งที่ค่อนข้างจะ balance เลยนะครับผมนั่นก็คือนี่ครับผมนะใส่ไคโดตัวนี้นะแล้วก็ไคโดอีเวนต์นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของเอ่อนี่ครับผมถ้า เค โอ ได้จะได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคล้ายๆกับพวกเหรียญเลลี่หรือเหรียญตัวมันเองนะโรเจอร์นี่เองนะและอีกอันนึงก็จะย่น cooldown เหมือนกันนะครับถ้าเกิดคุณ knock back ศัตรูจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมถ้าเกิดคุณ knock back สองตัวได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเกิดปาดทะลุไงช่วงนี้ skill มันแบบมันปาดทะลุได้นะเซตนี้เอ้ยลองไปใช้ดูนะดีอยู่นะครับผมแล้วก็แท็กไอเรื่องของวานโนะนะฮะร้อยอสูรนะฮะพวกนี้เต็มหมดนะครับผมก็เลยค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็มีพวกความเสียหายด้านลดลงนะสี่จักรพรรดิอะไรพวกนี้ก็เป็นแนวแนวสามไคโดนั่นแหละหรือคุณจะใส่สามไคโดเลยก็ได้นะอันนี้แล้วแต่คุณนะครับผมนะซึ่งผมยัด op ไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะ op นี่ผมไม่แน่ใจว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันรวมกันหลาย op ไปนิดนึงนะไฮไลท์ของคลิปนี้นะผมบอกเลยนะเพื่อนๆครับแท็กเนี้ยโกงมากนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของพลเรือเอกหรืออดีตพลเรือเอกนะสร้างความเสียหายให้ Gather อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคือบางคนบอกว่าเฮ้ยอันนี้มัน ส่งเสียสมดุลยังไงนะผมต้องอธิบายก่อนเลยนะว่า damage ทุกตัวเนี่ยมันมี damage อยู่แล้วนะครับมี damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตีศัตรูในธงมีนู่นมีนี่มีนั่นนะครับผมแต่เราบวกนี้เข้าไปนะสำหรับพวกสายหมัดแบบ burst damage นะครับผมซึ่งผมบอกเลยนะเกมเปลี่ยนมากเพราะปกติผมเล่นโรเจอร์แท็กหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะต้องบอกก่อนนะครับผมปาดซาโบเนี่ยไม่ค่อยเข้าใช่ไหมเออบางทีมันบินมันนู่นมันนี่ไปปาดไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เฮ้ยแต่พอผมเล่นนี้ปาดแตกฮะปาดแตกครับถ้าไปเล่นไปนะติดคีด้วยนะแต่ติดคีไม่เกี่ยวนะครับผมแต่ปาดแตกจริงๆก็เฮ้ยมันแรงจังวะยิ่งเก็บ stack ยิ่งไหลนะครับผมนะยิ่งแบบโอ้โหแบบกราฟเลยนะครับผมไหลก็คือแบบโหเกิดเลยนะสามารถปาดได้หมดเลยครับพวกรุจิพวกแชงเอ่อแชงขาวอะไรเงี้ยปาดแตกหมดเลยนะครับแรงมากจริงๆนะเดี๋ยวรีวิวให้ดูดีกว่าคลิปนี้นะครับผม เอาละครับผมรีวิวแท็กนะกับโรเจอร์นะครับผมจริงเล่นกับกราฟก็ได้นะฮะเออนะผมฝั่งเรามี auto click เพื่อเรามี auto click นะโอเคไม่เป็นไรครับผมจัดไปฮะต้องบอกเลยนะแท็กนี้ damage แรงมากนะครับผมดูนะคามุสลีนะครับผมงงนะสายวิ่งแบบงงอ่ะ ปาดชวิไปโอ้โหดู damage ดิ <laughs> ดูดูแช็คดิโอ้ตีแป๊บแป๊บแตกอะไปกันเออได้มาดิครับมาดิครับอ้าวเฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยเกือบแตกเกือบแตกใจร้อนใจร้อน อืมเก็บไปก่อนนะโอเคนะครับต้องบอกว่าแท็กนี้มาตบสายวิ่งโดยเฉพาะนะครับผมเอาไปเล่นกันได้นะนี่ปาดเก็บแตกไปก่อนบอกเลยนะสายวิ่งปาดทีเดียวหายหมดนะเออนะครับผมอ่าแล้วครับหนีก่อนนะคือต้องบอกว่า skill ปาดไม่ตายนี่ไม่ cooldown นะไม่เล่นไม่ได้นะครับผมเออต้องค่อยๆปาดแตกนะครับเก็บแตกไปก่อนนะอืมไอ้ดอสมินหนีออกมาโอเคนะครับผม skill มาแล้วนะอืมปาดสวิตไปที่ใครตายโรบินนะครับผมมาทำ overboost นะอืม อืมอ้าวไปไหนแล้วมันเอ้ยเอ้ย <laughs> มาจากไหนเออนี่ไอ้โดนไปก่อนเอ้ยเอ้าอะไรอ่ะอืมนี่ครับเหรียญไคโดนะทำให้เรา skill ได้นะครับผมใจเย็นๆพี่ปาดชมินหนึ่งที่เอาแตกสอง <laughs> โคตรแรงสายหมัดก็ตายนะคือแท็กมันเยอะอยู่แล้วนะซับมันเยอะนะครับผมอืมนี่เขามีซาโบด้วยนะเดี๋ยวมาดูนะปาดซาโบเป็นไงเฮ้ยมาดิมาดิปาดชมินโอ้โหเลือดเหลือหนึ่งวะนะ <laughs> โคตรแรงครับผมซาโบนี่ขี้แตกแขกตี้อืมนี่ไงโอ้โหสามหมื่นเย็ดเคนี่ผมเก็บ stack มานะสามหมื่นเลยนะโอ้โห สายวิ่งนี่ยับยูยี่อะค่อนข้างแรงเลยโอ้แชงเลือดเหลือหนึ่งนี่ขนาดไม่ติดบูทนะอืม โอ้โหแรงจริงๆนะครับผมถ้าไม่มีฮาคิเมื่อกี้แชง <laughs> หายนะบอกกัน เออไอ้คุซันมาเว้ยระวังฮะ ผมผมตายนะโดนคุซันมันไม่ถึกนะครับผมโดน skill คุซัน อืมโอเคเอาละเว้ยเอ้ยโอ้โหนี่เกือบนะครับโดนเกือบครึ่งหลอดอืมโอเคครับจังหวะเน่โอ้โหปาดแรงนะครับผมมาดิมาดิครับมาดิครับอืมดอทมิน <laughs> ต่างฝ่ายต่างดอทดอทหนีแตกดิครับจังหวะเน่อือปาดไปทีนึงโอ้โหเนี่ยมันไม่ใช่สายวิ่งมันไม่แรงนะคุณดูดิมันไม่ใช่สายวิ่งมันไม่ค่อยแรงเว้ยเออถ้าเป็นสายวิ่งนี่แบบปาดแตกหมดเลยอืมฝั่งเขานะครับผมยับเลยนะยับเลย อืมโอเคมาเว้ยมาเว้ยไอ้เจอคนนี้มันโดนผมหลายทีนะ เฮ้ยอะไรอะไรพี่ เอ้ยระวังเอ้ยโอ้โหไม่ตายครับผมจังหวะนี้อืมผมตีเขาไม่เข้าเลยเว้ยแต่ damage ผมพันห้าเลยนะเออไม่ปล่อยพวกไหนบาดเจ็บหลอกหน้านะครับผมโอ้โหแต้มเก้าพันครับผมบอกเลยว่าเป็นแท็กที่ตบใส่วิ่งขี้แตกแน่นอนนะไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ สำหรับใครที่หมั่นไส้สายวิ่งนะผมบอกเลยแท็กนี้แม่งโคตรมันนะครับคุณจะใส่กับกราฟก็ได้นะหรือโรเจอร์ก็ได้หรือว่าตัวไหนก็ได้นะครับผมที่แบบเป็นสายหมัดนะครับเน้นว่าเป็นสายหมัดละกันนะครับผมจริงถามว่าใส่สายโล่ได้ไหมก็ได้นะนี่แล้วแต่เรานะครับผมว่าเราเล่นโล่ตัวไหนนะครับผมแบบปะทะสายวิ่งบ่อยๆอะไรเงี้ยเออนะบอกเลย damage โคตรแรงนะโอ้โหเยี่ยวแตกเลยนะ <laughs> ไป เก็บ stack ก็โอ้โหตกใจเลยฮะเออได้ธงแต่เสียเลยนะครับผมนะเหรียญนี้มันจะย่น cooldown เร็วด้วยนะครับผมว่าเรามีไคโดนะอืมเราค่อยเก็บแตกนะครับผมไม่ต้องรีบปาดทมินหนึ่งทีโอ้โห แชงนะครับผมขี้แตกแขกตี้เลยนะบอกเลยอืมนะครับผมปาดไม่แตกแจกทองอ่ะพี่บอกงี้เลยว่ะอืมอ้าวกาแล็กซี่กับใครเนี่ยครับแล้วก็ไปก่อนเลยสี่หมื่นครับผมโหดู damage เนี่ยปาดไม่โดนนะจังหวะนี้แต่ขอดึงธงไปก่อน เฮ้ยปาดโคตรแรง <laughs> ยิงสีชนะนี่บอกเลยว่าโคตรตึงเฮ้ยไอ้ไอ้นี่นะครับผมยังไม่มี skill นะเดี๋ยวค่อยใจเย็นเดี๋ยวเราปาดได้อยู่นะปาดได้อยู่อืมไม่กลัวอยู่แล้วอ้าวเรียบร้อยรุจินี่เราปาดถ้าเป็นสายวิ่งนี่เราแป๊บเดียวแตกเลยนะ ปาดไปทีนะโอ้ยไม่ได้นะครับผมจังหวะอืมโค้ยไปหนึ่งทีโอ้โหกราฟฝั่งเรามันตึงจังวะ กราฟฝั่งเราโคตรตึงนะบอกเลยอืมไอ้กราฟฝั่งนู้นมันบูตันเลยนะครับผมกราฟฝั่งเราเก็บหมดนะจะบอกว่าโปรหรือเปล่าไม่ใช่นะในคอมนะไม่น่าใช่โปรนะครับล้อเล่นนะหยอกหยอกเล่นเก่งบอกโปรหมดอะ <laughs> เออนิสัยดีอืมอะไรแล้วยังไงปาดไปทีนึงไม่ถึงแม่งไกลไปหน่อย <laughs> ปาดไม่โดนโคตรเสีย skill นะ ไม่เป็นไรนะครับผมคุมเกมได้นะไม่เป็นไรไม่ซีเรียสอืมอ่าวันดีครับเป็นสายวิ่งได้ข่าวเป็นสายหู ห้าหมื่นนะเป็นสายวิ่งอะเราก็โคตรแรงคือเราเก็บ stack มาด้วยนะครับผมแรงจริงฮะ โอ้โหรุจินะครับถ้าเป็นสายวิ่งนี่โดนเราเละฮะเละเป็นจอกฮะอืมไปไหนแล้วจ้าปาดชมินหนึ่งที่โอ้โหสี่หมื่นคุณดู damage โคตรแรงเลยเออแต่ว่า แหมแมตช์นี้กราฟมันแย่งซีนว่ะ กราฟมันแย่งซีนพี่วะน้องเออได้อยู่แข็งแล้วไงฮะนี่จะตีสวนไปนะฮะโอ้โหมันเด้งเลือดนะครับผมตีสวนมันเด้งเลือดปาดไปทีนึงโอ้โหเข้ากราฟโคตรแรงอ่ะอืมโดนไหมเนี่ยโดนแฉงอยู่นะครับเฮ้ยโดนอะไรวะน่ะอืมใจเย็นใจเย็นพี่ถอยมาก่อนอืมโอ้โหไม่ทันนะแหมเล่นลึกไปนิดนึงโอ้ยเกมพลิกว่ะ เกมพลิกว่าน้องชายเออพี่กับฟี่มาลีนว่ะอืมมาแล้วครับผมใจเย็นครับพี่เออไคโนช่วยอยู่อืมตายไหมอืมระวังกราฟนะครับผมอืมโอเคสวยกันธงนะขออนุญาตเล่นซาโบ้นะมันรีไม่ทันนะเดี๋ยวโยนเกมอืมโอเคโอ้โหอะไรครับเนี่ยโอเด้งเอ้ยใครโอ้โหเรียบร้อยรุจิโดนตีโคตรแรงอืมไม่เป็นไรครับกันธงนี้นะเสียไม่เป็นไรเสียไม่เป็นไรนะว่ากันอ้าวหลบได้เฉยโอเคจบไปนะครับผม gameplay ที่สองนะชอบอย่าลืมนะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรมัน เอาละครับอีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะโรเจอร์นะบอกเลยว่าช่องสถิตก็ทำค่อนข้างบ่อยเลยนะครับผมแท็กนี้ลองเอาไปใช้กันนะครับถ้าจัดได้ลองดูนะครับผมบอกเลยเหมาะกับโรเจอร์มากๆเลยยุคนี้ตบสายวิ่งนะครับไม่จำเป็นต้องไปปะทะกับกราฟนะก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative กันด้วยนะครับผมปาดชมินคุณดู damage ดีทีเดียวแตกเลยนะครับผมอืมอ่ะซาโบไม่โดนนะใจเย็นๆระวังเดี๋ยวเขาจะ skill หรือเปล่าอืมโอเคตีไปก่อนโอ้โหเสียธงหรือเปล่าอ้าวเรียบร้อยอะแชงสวย เนี่ยครับผมซาโบเอามาดิตีหลอกไปทีนึงอ้าวเรียบร้อยดิครับผม <laughs> ชักกระตุกชักกระตุกเลยนะ <laughs> โคตรแรง คือปาดมันมากอะแต่ว่าผมแนะนำนะว่าอันนี้มันเหมาะกับสายวิ่งนะครับผมถ้าเอาไปชนกับกราฟไปเกิร์ฟอะไรเนมผิดสูตรนะอืมโอเคอะไรปาดไปทีนึงเลยติด stun โอ้โห combo combo แตกเลย <laughs> เฮ้ยชอบมากเลยมันปาดมันมากเลยนะเก็บ stack ง่ายนะเป็นถือว่าเป็นเอาไว้ดักพวกสายวิ่งนะครับผมอืมโอเคเอามาดิอ่ะเรียบร้อยครับนี่ไงโอ้โหนะโซโลเราใช้ skill สองนะบอกเลยว่าแรงจริงอะไรเหรอโลโซโลโลโซเหรอนี่พี่เสกพี่เสกโลโซโซโลไม่ใช่นะล้อเล่นติดบูดแล้วนะครับผม เฮ้ยไคโดมันเล่นดีนะผมอยู่ไคโดแล้วรู้สึกปลอดภัยนะช่วงนี้ อืมรุจินะครับรุจิเราไม่กลัวนะครับผมเราปาดแตกหมดนะบอกเลยนี่เรียบร้อยโอ้โหเท่าไหร่เนี่ยแรงมาก โอ้โหรุจิขี้แตกนะครับผมอืมจะเป็นสายหมัดสายวิ่งตอนนี้ผมได้หมด stack ผมเต็มไง stack ผมแน่นๆ stack ผมแน่นๆโอเค อืมคุซันนะหลอยปาดเอานะครับผมอืมโอเคนี่จังหวะนี้ยังไงโดนอีกนะคุซันเนี่ยแต่ปาดไม่ค่อยแรงนะครับคุซันนะอืมต้องเป็นพวกสายวิ่งนะครับผมเมื่อกี้มันเป็นสายหมัดนะปาดไม่แรงเออ โอเคนะครับรอสายวิ่งเขาเกิดนิดนึงสายวิ่งเขาหายไปไหนแล้วอยากจะเจอสายวิ่งนะบอกเลยนักฆ่าสายวิ่งจัดเลยนะโรเจอร์ผมตอนนี้ มาแล้ว ซาโบนะครับผมซาโบซาโบมันน่าจะน่าน่าจะบินมาหรือเปล่านะครับผมอืมโอเคสวยเรียบร้อยโอ้โหไม่เข้านะครับผมจังหวะมันไม่มันไม่ซับ damage นะอืมทำไรจ้าซาโบได้ไหม อืมยังไงอืมปาดไปทีนึงเอ้ยโอ้โหไม่เข้าว่ะเฮ้ยทำไมปาดไม่เข้าวะมันแรงมันถึกจังวะอืมโอเคสวยนะผมเดี๋ยวรอรอจังหวะก่อนนะอืมรอจังหวะก่อน ใจเย็นอืมเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยตายแน่ๆอุ้ยล้มอีกแล้ว อืมระวังซาโบนะครับผมเลือดเลือดน้อยแล้วเราติดบูทด้วยจังหวะแล้วก็มีไงเรียบร้อยหูเกือบเสียธงท้ายเกมไม่ได้นะจ๊ะท้ายเกมอืมโอเคไคโดได้ไหมเนี่ย อืมสวยเราดอทมินเข้าไปแล้วอืมโอ้โหโดนเตะครับผมโอเคได้อยู่เอ๊ะลุจิลุจิปาดไปทีนึงเรียบร้อยสี่หมื่นโอ้โหลุจิเยี่ยวแตกครับผมแมตช์นี้นะโอ้โห โคตรตึงนะครับผมจะชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ